สวัสดีครับ โจ ฮักนะสารคาม
สวัสดีครับคนสัญจร Channel ครับ
วันนี้คนสัญจรเรามีสิ่งที่ดีๆมาบอกแฟนคลับคือเรื่อง
กรณีที่ว่าเตียงของโรงพยาบาลเต็มโรงพยาบาลสนามก็เต็ม แล้วทีนี้ เราจะเอาตัวรอดยังไง
ไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลไม่รับนะ
ใช่ใช่ใช่
เขารับแต่ว่าเตียงเต็มท่านผู้ชมก็คือเราได้ช้อยนี้คือเตียงเต็ม
เตียงมันเต็ม อืม ครับ
ทีนี้เขาจะเอาตัวรอดยังไงคนสัญจร
เราจะปฏิบัติตัวยังไงอยู่ที่บ้านเนี่ย14 วันเนี่ยกว่าเขาจะมารับเนี่ย
แล้วคนที่อยู่ในครอบครัวเราล่ะ
ใช่
ลูกเล็กเด็กแดงแม้แต่สามีแม้แต่ตัวเองด้วย
อือ แม้แต่คนรอบบ้านด้วยล่ะเออรอบข้างด้วยล่ะ
แต่แฟนคลับคนนี้เป็นผู้หญิงนะ
ครับผม
ที่ไปตรวจเอาเรามาพูดถึงไทม์ไลน์ของเขาก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะคนสัญจรบอกสักหน่อยซิว่าทำยังไง
อืม ครับ อ่า นี่ครับสุดยอด
ห้ามเลื่อมผ่าน
ห้ามผ่านห้ามกดข้าม
ห้ามพลาดเลยเอา
ฟังให้ละเอียดนะครับ ใช่ใช่ใช่
เรามาพูดถึงแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงคนนี้ชื่อสมจิตนะท่านผู้ชม
ครับ อืม
วันที่นะครับ25เนี่ยเขาไปตรวจที่โรงพยาบาล25มิถุนา
อ่าครับผม
ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วทางโรงพยาบาลแจ้งว่าติดเชื้อโควิด -19 ท่านผู้ชม
โอ้โลกกำลังฮิตเลยเนี่ย
แต่เตียง
เต็ม
ไม่ว่างเตียงเต็ม
ครับผม
เราจะทำยังไงทีนี้เขาก็เลยไปทำการรักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ก่อนที่จะทำการรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยโจก็จะมาพูดถึงไทม์ไลน์ของเขาสักนิดหนึ่งก่อน
อืม ครับผม
ไทม์ไลน์ก็คือนะครับ
อืม
วันที่แปลว่าเขาไปตรวจที่วันที่25มิถุนาเนี่ยเขาต้องติดก่อนหน้านั้นคนสัญจร
ใช่ประมา
วันที่20 21
ณ10 วันเนี่ย ติดก่อน
ต้องติดก่อนใช่ไหม
คือ
แล้วที่อาการมันเขาเป็นยังไงเอาเล่าสิ
ไอ้เชื้อนี้มันก็ติดอยู่ลำคอเราเนี่ยประมาณ3 วัน3-4 วันเลย
3-4 วันแต่ว่าเขาแฟนคลับคนนี้เขาบอกว่าเขาเจ็บไปหมดเลย
ใช่ อืม
เจ็บคอแล้วก็
แล้วทีนี้มันก็จะเริ่ม เจ็บคอไง
เหนื่อย
อืมใช่
อ่อนเพลีย
อืม
ทีนี้นะครับอาการเนี่ยเมื่อสงสัยตัวเองก็เลยไปตรวจไงคนสัญจรวันที่25 มิถุนายนนะครับเรื่องเร็วๆนี้นะ
อืม ครับ ครับ อืมเมื่อ
ครับเรื่องเร็วๆนี้เลย
ไม่กี่วันนี่แหละ
ไม่กี่วันนี้เลย
<laughs>
พอ25มิถุนาเขาก็เลยได้รับคำตอบจากแพทย์พยาบาลบอกว่า
อืม
ติดเชื้อโควิด -19
ใช่
แต่ว่า ต้องบอกสักนิดหนึ่งว่าไม่ใช่ทางโรงพยาบาลไม่รับนะแต่เตียงเต็ม
อืม อืม เตียงก็เต็มโรงพยาบาลสนามก็เต็ม
ทีนี้เราจะทำยังไง
อ่า ใช่เราจะมาปฏิบัติตัวยังไงอ่ะ
เขาเป็นแฟนคลับเรานี่แหละคนสัญจรเป็นแฟนคลับก็เขาก็ดูมาว่าเรามีน้ำส้มสายชู
อืม
จากการที่ต้มน้ำส้มสายชูคนสัญจร
อืม นี่
คนสัญจรเปิดให้ดูเลยว่าต้มใส่อย่างนี้
นี่ครับ นี่
ใครจะแชร์ยังไง
จะมีไอระเหยออกมา
คนสัญจร ใครจะแชร์ยังไงก็แล้วแต่ข่าวนี้เรื่องจริงแล้วเราก็จะมีคลิปของแฟนคลับที่เขามาพูดด้วย
คือ เราจะบอกวิธีการใส่ น้ำกับน้ำส้มสายชูต้มยังไง
ครับ
แล้ว
น้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้
ทุกยี่ห้อครับจะกลั่นจากผลไม้หรืออะไรก็ได้
ครับ เอาคน
ที่มีอย.นะครับอันนี้เขาก็มีอย.แล้ว
สัญจรพูดถึงไทม์ไลน์ของแฟนคลับคนนี้ก่อนว่าเขาแปลว่าเขาต้องติดก่อนหน้านั้น
ครับ ใช่ใช่
ตั้งแต่วันที่20มาแล้ว
อืม
นะครับวันที่ 25นี้เขาไปตรวจแล้วเจอ
ครับ อืม
โอ้เป็นอะไรที่แบบว่าเขาทำอะไรไม่ถูกเลยเขาบอกทีแรก
อืม เริ่มต้นยังไง
แล้วก็จะมีคลิปอยู่ตรงกลางเรานะครับว่า
เกิดสักครู่จะขึ้นคลิปให้ดู
สักครู่จะขึ้นคลิปให้ดู
ครับผม
คนสัญจรเรามาพูดถึงก่อนว่าหลังจากที่เขาดูคลิปพวกเราสองคนเนี่ยโจฮักนะสารคามและอีกช่องหนึ่งก็คือคนสัญจร
ครับ
Channel เนี่ย
ครับผม
คนสัญจรพูดสักหน่อยหนึ่งว่า แฟนคลับคนนี้เขาใช้อะไรบ้าง
หนึ่งละน้ำส้มสายชู
ที่เขาดูเรานะ
วิธีการก็คือยังไงคุณโจใส่น้ำ
ก็คือน้ำส้มสายชูประมาณนี้ท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นขวดเล็กเนี่ยก็ประมาณครึ่งขวดเล็ก
ประมาณนี้ ครับ อืม
น้ำส้มน้ำ2 ลิตร
ครับผมน้ำ 2 ลิตร
น้ำนี่ต้องเป็นน้ำดื่มที่สะอาดนะ
ใช่ใช่ใช่น้ำดื่ม
ไม่ใช่น้ำจากก๊อกประปานะ
ครับครับ
ก๊อกประปามันมีคลอรีนใช่ไหม
พอเราต้มแล้วมันเดือดมีไอขึ้นอย่างเงี้ย
เดือดมันก็จะมีไอขึ้นลักษณะอย่างนี้
เราก็สูดดมครับ
เราก็เอาผ้าคลุมโปง
ผ้าคลุมผ้าขนหนูคลุมหัวแล้วก็สูดดม
เอา
ประมาณสูดได้ลึกๆสัก5 นาที10 นาที
เช้าเที่ยงเย็นก็ได้
ช่วงที่มีเวลาทำแล้วเช้ากับเย็นเนี่ยสุดยอดแล้ว
เอาทีนี้มันมีอีกสมุนไพรชนิดหนึ่ง
ครับแล้วอีกอันหนึ่งที่มีขายทั่วไปละ
เอา เป็นอะไรคนสัญจรตอบสิ
โอ้ไอตัวนี้เก่งไข้หวัดนกโรคซาก็เอาอยู่ ฟ้าทลายโจร
เราจะไม่พูดถึงแพทย์แผนไทยเลยอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของแฟนคลับที่ ติดโควิดแล้วหาย
ที่หายมาแล้วนี่
นะครับ
กับ ฟ้าทลายโจรหายมาแล้ว
เอาคนสัญจรฟ้าทลายโจรนี้เขากินแบบแคปซูล
อืม
วันละ 3-4 แคปซูลนะ
ครับอืม
ไอ้3-4ไอ้มื้อละนะครับก็คือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
อืม ครับ
ครั้งละประมาณ 3-4 แคปซูลพูดใหม่นะท่านผู้ชม
อืม ครับ
ทีนี้กินอยู่ประมาณ5 วัน
5 วันนะครับ คือคนที่เป็นแล้วถึงทานนะครับ
แต่ดมน้ำส้มสายชูทุกวัน
ฟ้าทลายโจร ได้ทุกวัน สมมติว่าคุณออกไปข้างนอก สุ่มเสี่ยงอะไรมากลับมาดมสูดดมเลย
ทีนี้ยังไงรู้ป่ะคนสัญจรหลังจากที่เขากินฟ้าทลายโจร5
อืม
วัน
อืม
เชื่อไหมอาการที่เขาเป็นอยู่เนี่ย
อืม
เจ็บคออะไรก็คือว่าอ่อนเพลียอะไรไม่มีเลย
ครับนี่ก็
นับถึงวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่ละ
เอา25ใช่ไหมเอา 25ตรวจเจอ
อืม อ่า
แล้วก็ไม่ได้เตียง
ครับ
แล้วพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
อืม
ไม่รู้สามีจะติดด้วยเปล่าไม่รู้เพราะว่าเขากลุ่มนี้กลุ่มเสี่ยงนะครับ25
อ่า ครับ
26 27 28 29 30 6 วันแล้วนะ
6 วันแล้ว
1วันที่1 2 3 4วันนี้วันที่เท่าไหร่
อืม วันที่5มา
โอ้คนสัญจรนี่10 กว่าวันแล้วนะ
รอดตัวแล้ว
11 วันแล้วนะ
ไม่เป็นไรแล้ว
อันนี้ก็คือ
เหลืออย่างเดียวว่าให้เขาไปตรวจ
ให้เขาไปตรวจ
อืม
คือถ้า10 วันเนี่ยคนสัญจรถ้าไม่รักษาตัวแล้วเป็นไงอืดที่บ้านแล้ว
อืม
อืดแล้วนะ
ไอ้นี่เป็นคนที่สองที่มีเคสแบบว่าที่เราตามทุกระยะระยะนะ
อันนี้เคสที่2นะครับที่เป็นแฟนคลับเราจริงๆ
คนแรกคือคุณอะไรนะผู้ชาย
พี่ชาญ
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 อันนี้น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่
ชื่อสมจิตนะครับอยู่แถวแถวนนทบุรี
โอชุมชนเลย
ชุมชนเลยคนสัญจร
เดี๋ยวดูคลิปที่เขา พูดความในใจที่เขาเป็น
เอาคนสัญจรเรามาดูคลิปไปพร้อมๆกันเลย
กันไปดูเลยครับ
ประมาณ1 นาทีกว่าๆติดตามไปชมเลยครับตึ๊กอ้าว
ครับผม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน จะมาแชร์ประสบการณ์ ที่ว่า ติดโควิดแล้วไม่มีเตียงนะคะ พอดีมีอยู่ วันหนึ่ง ก็ได้ดูคลิปคุณโจฮักเนี่ยเป็นช่อง YouTube นะคะ ก็ดูมาติดตามเข้ามาตลอดละค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจอกับตัวเองว่าเจอโควิดแล้วจะทำ รักษาอย่างไร เบื้องต้น เราก็เลยทำตามคุณโจ ที่เขาแนะนำใน YouTube นะคะ ให้ต้มน้ำส้มสายชู สูดดมเช้ากลางวัน เย็นแล้วก็กินฟ้าทลายโจรร่วมด้วย นะคะน้ำขิงต้ม ร้อนๆกินแทนน้ำ กินฟ้าทลายโจร ประมาณ5 วัน ครั้งละ3 เม็ด4 เวลาเช้า กลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะ กินไป5 วัน ก็รู้สึกว่าดีขึ้น หายใจก็คล่อง ทำอย่างนี้ทุกวันทั้งต้มน้ำส้มสายชูนะคะ เราก็ไม่คิดว่า สมุนไพรเรา ดีๆ แต่คนไทยของเรามองข้าม แต่ถึงเวลาที่มันฉุกเฉินเราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองก่อนนะคะ เพื่อป้องกัน ชีวิตเราไว้ สมุนไพรเรา ยังไงก็ดีกว่า นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ไม่ต้องตกใจถ้าเรามีอาการแบบนี้ให้ทำตามไปเลยค่ะ
โทรก็บอกกันอ้าว
เอาคนสัญจร
ครับผม
หลังจากที่เราได้ดูไปพร้อมๆกันแล้วนะครับ ของน้องสมจิตเนี่ยนะครับ ที่
คนที่ป่วยจริงติดจริง
แล้วก็เราก็ได้คุยถึงบอกว่าจริงๆแล้วในเนื้อหาที่เขาพูดนี้ก็คือว่าเขาพูดถึงว่าเขาดูคลิปเรา
ครับ อืม
ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเจอหรือเปล่าแต่เขาก็ดูไว้ประดับความรู้
ใช่ ครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องมาเจอเอง
ครับใจจริงก็ทางเราสองช่องนี่ก็อยากทำเป็นแบบวิดีโอคอล
เดี๋ยว
แต่ว่าอินเทอร์เน็ตมันก็แต่ละ
เอาไว้วิดีโอคอลเดี๋ยวเอาไว้วิดีโอคอลคราวหน้านะครับเราก็จะมีวิดีโอคอล
ฝ่ายมันก็ไม่พร้อม ครับผม ก็ ผมถึงบอกว่าห้ามกดข้ามไง
คนสัญจรเรามาพูดส่งท้ายกันสักนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
ในการใช้สมุนไพรเนี่ย
อืม
ฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรที่
ครับ
เราไม่กล่าวถึงทางอื่นนะ
ไม่
คือวันนี้เราพูดถึงว่า บำบัดรักษาได้จริง
ทำยังไงกรณีที่ว่า โรงพยาบาลเตียงเต็มโรงพยาบาลสนามเตียงเต็ม เราปฏิบัติตัวยังไงให้เรารอดจากโควิด
ใช่
นี่ก็ที่เรามาพูดนะครับไม่ได้ไปโจมตีใครนะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยคนสัญจร มันฆ่าเชื้อหวัดฆ่าเชื้อไวรัสมันจะสายพันธุ์โคตรพ่อโคตรแม่มันอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือว่า
ใช่ใช่ใช่
เงียบไปเลยนะครับเงียบไปเลยแล้วก็หายไปเลยถามว่าถ้าโจเจอ
ถูกต้องครับ
โควิดหรือคุณคนสัญจรเป็นไม่กลัวครับผมไม่กลัว
ครับ เพราะ ง่ายๆครับคุณออกไปข้างนอกไปไหนมา เปิดฝาสูดดมก็ได้ครับผม
เอา ทีนี้มีแฟนคลับถามว่าเอาแบบสดๆได้ไหม
นี่ ได้นี่ ปิดจมูกข้างหนึ่ง สูดลึกๆนี่ ได้เหมือนกันครับ
คนสัญจรพูดถึงเรื่องปิดจมูกข้างหนึ่งนะ
นะ
แฟนคลับถามว่าคุณโจช่วงที่คุมโปงอยู่เนี่ย เนี่ยนะ
ครับ
คุมโปงอยู่เนี่ยสูดทีละข้างได้ไหม
ได้
ได้นะครับมันจะเข้าเต็มที่เลย
แต่ว่าคุมโปงปุ๊บมันเข้าหมด
มันเข้าหมดทีนี้สูดข้างทีละข้างได้แล้วก็สองข้างพร้อมกันก็ได้นะครับ
สูดสองข้าง ใช่ แต่กรณีที่ดมสดจากขวดปิดข้างเลยมันเข้า นี่ครับ
อือ
สุดยอดหรือใครมีสเปรย์เล็กๆสเปรย์เล็กๆนะ
ครับ
ขวดเล็กๆคือพกพาสะดวกอ่ะ เรามีผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆเนี่ย
อ่าฮะ
เราพ่นปุ๊บแล้วก็สูดดมไป ได้เหมือนกันมีน้องคนหนึ่งเขาทำ
อืม อืมอืม
หายหอบหืดก็ไปด้วย
อืม หอบหืดไปด้วย
ภูมิแพ้เข้าไปด้วยหมดเลย
คือพูดง่ายๆทั้งภูมิแพ้ทั้งหอบหืด
ใช่
ทั้งหายใจไม่คล่องเลยเนาะหายใจไม่โล่ง
ไซนัสเนี่ยก็หายนะ เพราะว่าจมูกไม่รู้กลิ่นเนี่ย
แปลว่าจมูกไม่รู้กลิ่นนี้เราใช้ตัวนี้แบบได้ดีมากนะครับ
ครับ ช่วงที่มีโรคอะไรพวกนี้เนี่ยคือสูดดมมันมีผลยังไงนะ คือน้ำส้มสายชูพอกับไปเกาะแล้วมันเกิดอะไร
คืออย่างนี้คนสัญจร
จาก
แฟนคลับเนี่ยเขาถามมาว่า
ที่
เอ๊ะ
อืม
ทำไมพอเราสูดหายใจเข้าไปเนี่ย
กับ
มันเป็นยังไงคือจริงๆแล้วมันเป็นกรดน้ำส้ม 5% ท่านผู้ชมแต่เจือจางในน้ำแล้วเนี่ย
อ่า อืม
มันก็จะเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันจะกลายเป็นควันที่ไอระเหยเข้าไปแล้วเราสูดเข้าไปมันก็ไปลงสู่ปอดเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
พอไปลงสู่ปอดแล้วร่างกายของเรามันก็ปรับตัวเป็นด่างอยู่แล้ว
อืมอืม
คุณได้เป็นกรดอ่อนก็จริง
คือตั้งแต่เริ่มสูดดมไปปุ๊บ เข้าไปในร่างกายเราเป็นด่างทั้งหมด
เป็นด่างทั้งหมด
ในทางเดินหายใจ
สุดท้ายเดี๋ยวนี้ก็คือแฟนคลับไม่ได้อืดที่บ้านนะท่านผู้ชมก็คือว่าไม่
<laughs>
ได้นอนอืดที่บ้านนะวันนี้ก็วันที่11วันแล้ว
ครับผม ครับ
11วันก็แต่เหลืออย่างเดียวคือไปตรวจแค่นั้นเองว่าเชื้อมันยังอยู่หรือเปล่าแต่ที่แนวโน้มดีก็คือว่าเขาไม่ได้นอนอืดตายที่บ้านเหมือนไลฟ์สดตายที่บ้านไงคนสัญจร
อืม ครับ คือ อย่าไปสนใจ วัคซีนอะไรให้มากนักเพราะว่าเราก็ อย่างน้อยๆเราก็โรงพยาบาลก็ไม่รับแล้วเตียงเต็มแล้ว
เอาถ้าเตียงเต็มแล้วทีนี้ในการดูแลตนเองก็คือน้ำส้มสายชูแล้วก็ฟ้าทลายโจรคนสัญจรเรามาเสริมสักนิดหนึ่งฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรถ้าความดันต่ำห้ามกินเพราะอะไรรู้เปล่า
เออ ครับผม อืม อืม อืม
มันจะเกิดอาการแพ้
อืม
ทีนี้ก่อนเกิดอาการแพ้เรามาถามกันสักนิดหนึ่งว่า กินในช่วงขณะที่คุณไปติดเชื้อหวัดมาแล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณไปกินเพื่อป้องกัน
ไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เป็นอะไรกินไม่ได้นะ
ห้ามห้ามกินเลย
ใช่
คือกรณีที่คุณไปติดหวัดติดเชื้อมาแล้วนั่นแหละทานได้
ถึงกินได้เอาทีนี้คนสัญจรความดันปกติก็คือ90ขึ้นไปไปหาความดันสูง
ครับ ครับ
กินสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่เป็นแคปซูลได้
ครับ
คือมันสะดวกในการกินไง
อืม
มันไม่ได้ขมไง
ใช่ใช่
มันก็ลงท้องแล้ว
โอเค
เอาละอันนี้ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจร7-11
ครับผม
ปีกินวันละ1 แคปซูลเท่านั้น
อืม ครับ
ถ้า12 ปีขึ้นไปก็ 3-4 แคปซูลต่อ
ครั้ง
เช้ากลางวันเย็น
ครับผม
ก่อนนอน กินเพียง5 วันเท่านั้นเอง
สุดยอดครับ
ไวรัสโคโรนาจะสายพันธุ์โคตรพ่อโคตรแม่สายพันธุ์หายเหวอะไรก็ช่างเหอะ
<laughs>
หายเพราะ
เราต้องรอด
เราต้องรอดนะท่านผู้ชมด้วยสมุนไพรฟ้าทลายโจรแบบแคปซูลและก็น้ำส้มสายชูในการต้มผสมกับน้ำสูดไอระเหยเข้าไปกลายเป็นด่าง
ครับ สูดดม ครับผม
ตายครับ
อืมแจมแจ
โควิดตาย
ม
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ